สวัสดีครับอยู่กับ Buffet Killer ครับวันนี้เราเปลี่ยนสถานที่มาบุกบ้านของแปปโปแปปโปแปปโป ยังไม่ออกมา <laughs> มาบุกบ้านแปปโปกันนะครับวันนี้ มีเนื้อร้านมันข้าวเนื้อร้านมันมาเลเวล เปิดออกมาจากถุงนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ไม่รู้มีอะไรบ้าง คือคือเรามาบุกบ้านเขาไงแล้วเขาก็ สั่งกินกันอ่ะแล้วเราก็เหมือนแบบ มาเสือกไงก็เลยขโมยกินแม่งเลย อันนี้เป็นมาใหม่
ไฟมึงนั่นเปล่า
ช่วงนี้ก็คือข้าวหน้าไก่ทอดอย่างเงี้ยหรอ
มึงส่งห้องเป็นปกติไปเลยเหรอ
อ๋อกูซิแล้ว
ไม่มีใครตอบกูด้วย เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งคุยเรื่องงานดิกูจะรีวิว มา WeTransfer Dropbox อะไรกัน ช้อนไม่มี
เอ้ยมันมีน้ำจิ้มมาให้ป่ะพี่
ไม่มีแค่นี้
เชื่อน้อยไปว่ะ
ตะเกียบ
ลืมบอกพี่อ่านว่าเรากินหลายคนหมายถึงว่าจะให้เอามาจิ้มกับไอ้เฮียเนี่ย
ใช้ตะเกียบกินนะครับเพราะเป็นร้านญี่ปุ่นนะฮะ
เฮ้ยมาว่ะ
มาแล้ว ไม่รู้คืออะไร
ฝากดูหมาด้วยนะฮะ
ได้ครับโอ้ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่อะไรฝากมันพุ่งออกมาเนี่ย
เดินมานี่ลูก
เด็ดแม่ หืม โคตรอร่อยอ่ะ
จริงนะ
อืม
ยอดเมนูนี้นะแนะนำเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
ไอ้เหี้ยอร่อยมาก
มีสองน้ำจิ้มนะบอกเขาด้วย
เฮ้ยหน่อยเฮ้ยหน่อยเฮ้ยหน่อย
มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่ว
ยิ้มเจ้า
อืม
อืม ความเตาถ่านครับมันจะมีเมนูที่เฮี้ยแบบนี้มาให้กะเพราเบคอนเย็ดเป็ด กะเพราเบคอน เธอดูสิ ความเบจอนเบจอน โอ้โหพริก ช่วงนี้เลิกกินเผ็ดแล้วด้วย เจ็ด อืม โอ้ดี หืม
ไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะ ยังมีอีกหนึ่งอัน
เย็ดเป็ด ไก่กระเทียม
ไก่กระเทียม
ข้าวไก่กระเทียม หืมเบคอนอร่อยมากเลยว่ะ
โอ้โหจำเลยอะ
เนี่ยเพิ่งรู้ว่าเอ้ยเบคอนกะเพราเพิ่งเพิ่งเคยอ่ะแบบไอ้เนี่ยเอ้ยแม่ง
ยอด ไปกันได้
อืม
อยู่บ้านก็ทำได้แต่สั่งเขาดีกว่า
จ่ายสั่งดีกว่าไม่เสียเวลา ตอนนี้หนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะหนึ่งแถมหนึ่ง ไก่กระเทียม เยอะมาก โหน้ำราดมันดีมาก หืม ไอ้เรื่องน้ำมันหอมอ่ะ หืม หืม โคตรเปรี้ยวอ่ะ น้ำปลาพริกไม่ต้องเลยนะเอากินนะ
ได้เลย เยี่ยม
เอ้ยเมื่อกี้รายละเอียดใหม่กูกูว่าทำไมไม่จะอร่อยเอางี้ ง่ายๆนะครับณตอนนี้นะครับข้าวทั้ง สามอย่าง สามอย่างใช่ไหมเมื่อกี้
สามอย่าง
มีเบคอนย่างผัดกะเพรา
อืม
มีไก่กระเทียม แล้วก็
บาร์เบอรี่
อันแรกที่กินก็คือมันคือปลาดอลลี่อ่าเป็นปลาดอลลี่ทอดกรอบทอดทอดกรอบแล้วชุบแป้งทอดแล้วก็น้ำจิ้ม
แป้งทอด
ไม่น่าล่ะเชี่ยโคตรอร่อยเลย อ่า ตามนั้นนะครับณตอนนี้ หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง Taotaan หนึ่งแถมหนึ่ง วิธีการติดต่อนะ ไลน์ แมน ก็ได้เข้า ไลน์ แมน ไปเลยก็ได้หรือ แอดไลน์ ไลน์ แอด Taotaan แอดไลน์นะครับไลน์แอด Taotaan นะครับผม สั่งได้เลย สิบเอ็ดโมงถึงทุ่มครึ่งหนึ่งแถมหนึ่ง สิบเอ็ดโมงถึงทุ่มครึ่งหนึ่งแถมหนึ่งกับ Taotaan Delivery to you เพื่อคุณทำทุกอย่างเพื่อคุณแล้ว ไม่ได้กินหรอกกินหมดแล้ว โคตรอร่อย
เอาต้องเอาไว้เอาไว้เอาต้องเอาไว้ใกล้ๆ
ได้เดี๋ยวพี่ชัดเอา
เฮ้ย
พี่ชัดเอาเหล้ามาให้
ถ้าอยู่ขนาดนี้ยังมาแบรนด์เดียวตีขาแตก
ชัวร์
หมดเลยเหรอ
นี่รีวิวอยู่ จริงรีวิวปลาดอลลี่ชุบแป้งทอด
รีวิวรีวิวอ่ะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าคุกกิบ
รีวิวตรงไหนอะ
รีวิวหมดหมด